ไหนๆวันนี้เราก็อยู่บนเตียงแล้วนะเราก็เลย
ค่ะ
จะมีเรื่องเอ่อความลับบนเตียงของทั้งสองคนนะครับ มาแชร์ให้ฟังกันว่าแต่ละคนเวลาที่อยู่บนเตียงเนี่ยมีทำอะไรบ้างหรือมีเรื่องอะไรแปลกๆอะไรยังไงบ้างครับอืม
อื ม อืม ค่ะ ไอก็ได้
อืม
คือไอตอนแรกไอคิดว่าไอเป็นคนที่ไม่กรน แต่ว่าจริงๆแล้วไอเป็นคนที่กรน คือแบบตอนแรกคือไอเป็นคือเราไม่รู้ตัวว่าเรากรนอ่ะพี่เคนพี่เข้าใจปะ
ใช่มันไม่มันไม่มีใครรู้เข้าใจ
พี่ แต่ว่าผู้หญิงกรนไม่แปลกเนาะ
แปลกดิผู้
แปลกเหรอ
ผู้ชายกลน่ะไม่แปลกเพราะส่วนใหญ่ผู้ชายจะต้องกลแล้วผู้หญิงอะจะเงียบ
หรอ
กลดังแค่ไหนอะเอางี้
แล้วแต่ว่าวันไหนเหนื่อยมากเหนื่อยน้อย
ที่ที่คนบอกว่าดังที่สุดคือประมาณไหน ไหน sample ให้ดูหน่อยดิ
<laughs> ไม่ได้อ่ะ
แค่นั้นเหรอแค่นั้นอะ
ก็ ก็เนี่ยจะมาจะจะมา
ก็จะมีจังหวะโชกนิดนึงอย่างเงี้ย
จะเป็นช่วงๆบางทีก็แบบ
แบบ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่คือแต่คือไอ้อะจะหนักไปทางด้านกัดฟัน
อ๋อจะแบบ
ไม่รู้โกรธอะไรใครมา
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> แต่คือแต่คือดังมากแต่ว่าตื่นมาคือปวดกรามตลอดเลยอะ
ต้องใส่ฟันยาง
ใช่ใช่ไอ้ว่าน่าจะต้องใส่ฟันยาง <laughs> อืม
อื ม ของผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกๆนี่แหละกับคุณหน่อยที่บอกอะไรเงี้ยสังเกตถ้าวันไหนแบบเหนื่อยๆอ่ะแบบเล่นมาหนักๆอะไรเงี้ย
เห็นไหม อ่า
แล้วหลับว่า <laughs> ตื่นตื่นตื่นเช้ามาลูกโหยพ่ออะเมื่อคืนอ่ะหลับคนแรกเลยแล้วไงอ่ะพ่อหลับคนแรกผิดตรงไหนก็กลดังมากอะพ่อ
<laughs>
ไม่มีพ่อไม่ได้กลทุกคนก็แบบโอ้โหทีนี้ลุ่มใหญ่เลย
ก้นก้น
แบบ
ชั้นในก่อนนอน
เขาต้องถามไอ้อะล่ะเขาคงไม่ได้ถามพี่ก่อนอ่ะอันเนี้ย <laughs> พี่คงไม่ได้ใส่ชุดชั้นในก่อนนอนนะ <laughs> คงต้องถามไอ้อะ
อ้าว พี่หมายถึงว่า
ปรากฏคือปกติ
ครึ่งหนึ่ง
ตอนกลางวันไม่ไม่ใส่ชุดชั้นในพอตอนคืนใส่ชุดชั้นในก่อนนอน
ไม่ ใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรเลย สบายดี
กางเกงในก็ไม่ใส่
ไม่ใส่
แต่แต่ใส่เสื้อข้างนอกคือก็คือใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้ป่ะ
เปลืองเปลือง ใส่
ใส่เสื้อยืดเหรอ
ใส่ใส่สิ่งเงี้ยใส่ชุดนอนปกติ
อ๋อแต่ว่าจะไม่ใส่อะไรข้างในเลย
ใช่ เราจะรู้สึกว่าแบบ จะใส่ทำไมอะมันเปลืองอะเข้าใจป่ะพี่เคน
คือต้องไปซัก
ใช่
อืม
มันไม่ได้สกปรกอยู่แล้วเพราะเราอาบน้ำนอนไง
ไม่ใส่เหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อไม่ไม่ก็เหมือนไอซ์ก็คือใส่เสื้อยืดแล้วก็ใส่แบบบ็อกเซอร์อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ไม่ได้ใส่มันใส่กางเกงในนอนไม่ได้อ่ะ
ใช่ป่ะมันไม่สบาย
มัน มันอึดอัดอ่ะ
เออ
อืม
ไอไม่มีแฟนอ่ะ
<laughs> โอ้น่าสงสารน่ะ
เธอ
จำไม่ได้แล้วด้วย
จำไม่ได้แล้วด้วยนานมากแล้วด้วย เรื่องมันเศร้าอ่ะพี่เคนคุยกัน
อ๋อ
คุยกับพี่หน่อยนานขนาดไหน
ไม่ของเราก็แบบเป็นครอบครัวไงก็ ก็เล่นกันไปอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่ก็ไม่นานหรอกก็แบบ ก็ส่วนใหญ่จะจะเล่นกันอะลูกก็จะแบบกระโดดบ้างตีลังกาแกล้งจั๊กจี้บ้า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 หัวเราะหัวเราะหัวเราะเออก่อนนอนจะแบบ
ก่อนนอนเนี่ยเหรอ ตีลังกาเหรอ
มันจะคึกอะเด็กมันจะคึกอะ
ฮะ กินน้ำตาลเยอะเหรอ
ไม่รู้อยู่ๆก็แบบมีเตียงอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีชั้นอยู่ข้างๆเนี่ยชั้นอยู่ข้างๆเงี้ยลูกก็ขึ้นปีนชั้นขึ้นไปแล้วก็เอ้ยแล้วแล้วพี่ก็โดดเลยโดดเลยก็พุ่งโดดตีลังกาลงมาที่เตียงกระเด้งไปอีกคนก็วิ่งโอ้ยขึ้นมากระทืบเตียงว่าว่าอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็จะแบบ
โอ้
โกรธโกรธนิดนึงแบบนอนได้แล้วแล้วคนก็แบบแล้วก็จะแอบขำ พอแบบพอแบบเหมือนถูกถูกเด็กถูกดุให้เงียบอ่ะก็จะแบบว่าพยายามเงียบแต่ก็จะขำ อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยพักหนึ่งแล้วสุดท้ายก็
ขำขำเป็นเป็ดเลยอย่างเงี้ยเลยเหรอ
อืมขำแบบมันแบบขำเสียงดังไม่ได้ไง
อ๋อ
แบบนี้ต้องอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วอยู่ก็อ้าวหลับหลับไปตอนไหนไม่รู้อะไรประมาณนี้
เออ
ตึดึงดึง คุยเล่นกันนี่แหละ
<laughs>
เล่นๆก่อนนอนอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบทีเราก็จะได้ฟัง ลูกเขาพูดถึงเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เราเริ่มมีแฟนยัง
ยัง
เฮ้ย
ไม่เพราะตอนนี้มันโควิดด้วยไงเห็นอยู่อยู่บ้านอย่างเดียวเลยไม่ได้ไม่ได้ไปไหนออนไลน์อย่างเดียวเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อออนไลน์ออนไลน์ ก็ไอเหรอไอดู Netflix แต่ว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ไอก็ถ้าจะนอนแล้วไอจะแบบก็ไม่ก็ถ้าไม่ดู Netflix ก็คืออาบน้ำแล้วก็นอนเลย
ไม่เปิดเพลงเหรอ ไม่เปิดเพลงเหรอ
ไม่เปิดเพลง
อ๋อเห็นมากองเปิดเพลงตลอด
ไม่แต่มากองอ่ะเปิดเพลง
<laughs> พูดกลับว่าเออเออ
แต่มากองอ่ะเปิดเพลงไง
เห็นเอา นี่นะ ไอซ์ เดินมาถึงกองลำโพงลำโพงเขาจะอย่างอย่างสวยอย่างทันสมัยที่สุด
ใช่
ที่ดีที่สุดเขาก็มาตั้ง
ใหญ่มากด้วย
คิดดูอ่ะเจ็ดโมงเช้าอ่ะ แล้วแทนที่จะเปิดเพลงแบบ อะไรที่มันแบบตอนเช้าอ่ะยามเช้าก็เพลงอะไรนะ ตุ้ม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 
ไม่ได้เดี๋ยวมันง่วงมันง่วง
ตุ้มตุ้มตุ้ม แบบ เราก็เดินเข้ามาโอ้โห ไอ ไอเขา feel ไหนเนี่ย <laughs> แบบเปิดเพลงแบบว่าอยู่ในเทคมาเลยอ่ะตอนเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันง่วงไงมันต้องแบบว่าทำทุกอย่างให้มันตื่นใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ อ๋อนั่นคือบิว อ๋อบิวบิวโอเคโอเค
บิวบิว
ตึดึงตึดึงไม่มี <laughs>
ตึงตึงมี ไอมี ไอ้มีแบบ หมีเน่าอ่ะ คือมันเน่าแหละ เพราะว่าไอ้ไม่ยอมซักมันแบบสิบปีแล้วอ่ะ
ไม่ซักเลยเหรอ
ไม่ซัก ถ้าซักมันจะไม่มีกลิ่นอุ่นๆอยู่อ่ะ คือมันจะอุ่นๆอ่ะไอ้ไม่เข้าใจความหมายคำว่าอุ่นๆ แต่ว่าคือมันจะรู้สึกว่าตรงซอกหูมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกว่าแบบเป็นกลิ่นที่เราแบบ ต้องดมแล้วเราหลับอ่ะ เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบไม่มีหมีก็จะนอนไม่หลับ อืม ซึ่งมันก็แบบเน่ามากแล้วตอนเนี้ย
ตึง <laughs> ก็ไม่ถ้าถ้าตอนสมัยสมัยเด็กๆอ่ะอยู่หนุ่มๆอะไรเงี้ยถ้าอยู่ที่อเมริกาไงอย่างเงี้ยไม่อาบน้ำได้มันไม่ค่อยร้อน
แต่อยู่ที่ไทยล่ะ
ลากยาวเลย
<laughs> ไหนรอสงกรานต์ทีเดียวอาบทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ลากยาวเลยอย่างมากก็ตื่นเช้ามาก็แบบ เอาเอาน้ำมาแล้วก็สบู่ถูตรงนี้ <laughs> ถูถูแค่ตรงจักรแล
โอ้ยพี่เคนมันซกมกเหมือนกันนะเนี่ย หมดเลยภาพลักษณ์ที่สะสมมา
อ้าวเหรอ ก็ปกติผู้ชายก็แบบนี้แหละ โอเคน้ำฉี่ไปละ
ที่เห็นรูปที่แบบใส่ชุดหล่อๆนี่คือแค่เอาน้ำถูจักรแลนะคะ
<laughs>
ไม่ได้แบบไม่ได้อาบน้ำแต่อย่างใด <laughs> ก็คืออย่างของไอซ์หรอไอซ์ก็มีไม่อาบบ้าง ถ้าเหนื่อยมากแบบถ่ายละครเนี้ย ถ้าแบบมันถึงประมาณแบบตีสามสมมติ ก็คือนอนเลย นอนเลยทั้งอย่างนั้นเลย แล้วค่อยมาอาบทีเดียวตอนเช้าประหยัดน้ำ
อีพี่ไม่เคยทำมาแบบนั้นนะไม่ไหวอ่ะ
พี่เคนไอถูจักรแลอย่างเดียวก็ไม่พอกันอะ
อืมเนี่ยเห็นไหม
อะไรนะ
ขนาดนี้นี่แค่คุยกันนะยังสนุกขนาดนี้เลยนะต้องไปติดตามในละครจะสนุกขนาดไหน
เออนอกฉากเออ
<laughs> ห้ามพลาดครับ